โรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีบริเวณพื้นที่จำนวน 4 ไร่ 1 งาน 39 ตารางวา โดยเริ่มแรกได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนแบบมิตรภาพชั้นเดียว จำนวน 4 ห้อง ห้องน้ำส้วมซึมจำนวน 2 ที่ ห้องปัสสาวะจำนวน 2 ที่ และเสาธง 1 เสา โรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ได้ทำการเปิดเรียนครั้งแรกในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2510 โดยทำการเปิดเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 ชั้น 4 ห้องเรียน ในขณะนั้นมีจำนวนนักเรียนที่เข้ามาศึกษาจำนวน 70 คน ต่อมาในวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2511 ทางมูลนิธิมิตรภาพได้ทำพิธีมอบอาคารเรียน และทำการเปิดป้ายนามโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 โดยมีพลโทประยูร หนุนภักดี ประธานมูลนิธิมิตรภาพแห่งประเทศไทย และมิสเตอร์เดล็อกมอร์ฟีน ผู้แทนจากมูลนิธิมิตรภาพฝ่ายอเมริกาเป็นผู้กล่าวมอบ โดยมีนายจาด อุรัสยนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีในขณะนั้น เป็นผู้รับมอบ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ทางโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ได้ทำการเปิดการสอนจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 และเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ได้เปิดทำการสอนในระดับปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ปัจจุบันโรงเรียนมิตรภาพที่ อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 และได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 63 คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม น้อมนำวิชาการ เสริมสร้างงานอาชีพและเทคโนโลยี สุขภาพดีสดใส ก้าวไกลสู่อาเซียน ปรัชญาของโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 โรงเรียนสะอาด บรรยากาศสวยงาม เน้นความสามัคคี ต้องมีคุณธรรม น้อมนำวิชาการ ประสานชุมชน
เรานำพาพัฒนาเด็กเพชรบุรี โรงเรียนมิตรภาพที่34กีฬาดีคุณธรรมนำศักดิ์ศรี เกียรติบัตรเด่นชี้ชัดด้านความดี การดนตรีเราล้วนมีความชำนาญ
เป้าหมายของโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 โรงเรียนมิตรภาพที่ 34 มีเป้าหมายให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามสิทธิอย่างเท่าเทียม ทั่วถึง และเต็มศักยภาพ ผู้เรียนทุกคนได้เข้าถึงกับบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่เหมาะสม
ภาพที่34นักเรียนดีโรงเรียนดีสะอาดแจ่มใส รางวัลชีวิตได้สร้างสิทธิ์ให้ชาติ
จากอดีตสู่ปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา 57 ปี ทางโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ได้ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพจากรุ่นสู่รุ่น